พันธสัญญาเดิมฉบับฟื้นฟู นะเฮมยาบทที่5 อาราบิก 8 การแก้ไขปัญหาภายใน บทที่ 5 ข้อ 1 ถึงข้อ 19 มีเสียงร้องของพลไพร่และภรรยาของเขาอย่างเกรียวกราว กล่าวโทษพี่น้องพวกยิว เพราะมีบางคนกล่าวว่าเรามีคนเป็นจำนวนมาก ทั้งลูกชายและลูกสาวของเรา ขอให้เราได้ข้าวเพื่อเราจะรับประทานและมีชีวิตอยู่ได้ และมีคนกล่าวว่าเราต้องจำนองไร่นาของเรา สวนองุ่นของเรา และบ้านเรือนของเรา เพื่อจะได้ข้าวในท่ามกลางการกันดารอาหารนี้ และคนอื่นๆกล่าวว่าเราได้ขอยืมเงินมาเป็นค่าภาษีแก่กษัตริย์ โดยจำนองนาและสวนองุ่นของเรา เนื้อของเราเป็นเหมือนเนื้อพี่น้องของเรา ลูกของเราก็เหมือนลูกของเขา และเราก็ยังจะให้ลูกชายและลูกสาวของเราเป็นทาส ลูกสาวของเราบางคนได้เป็นทาสแล้ว และเราก็ไม่มีกำลังที่จะช่วยเขา เพราะนาและสวนองุ่นของเราเป็นของคนอื่นไปแล้ว วงเล็บ2 คำต่อว่าและคำตัดสินของนะเฮมยา ข้อ 6 ถึงข้อ 13 เมื่อข้าพเจ้าได้ยินเสียงร้องของเขาและถ้อยคำเหล่านี้ ข้าพเจ้าก็โกรธมาก ข้าพเจ้าตรึกตรองในใจ แล้วก็ต่อว่าพวกขุนนางและผู้ปกครอง ข้าพเจ้าพูดกับพวกเขาว่า พวกท่านต่างคนต่างให้ยืมโดยคิดดอกเบี้ยกับพี่น้องของตน และข้าพเจ้าก็เรียกประชุมใหญ่มากล่าวโทษพวกเขา และข้าพเจ้ากล่าวแก่เขาว่า เราได้ไถ่พวกยิวพี่น้องของเราผู้ถูกขายไปยังนานาประเทศ กลับคืนมาด้วยสุดความสามารถของเรา แต่พวกท่านกลับขายพี่น้องของท่าน เพื่อเขาจะได้ถูกขายให้แก่เราหรือ คนทั้งหลายก็นิ่งอยู่ พูดไม่ออก ข้าพเจ้าจึงว่าสิ่งที่พวกท่านกระทำอยู่นั้นไม่ดี ท่านควรจะดำเนินในความยำเกรงพระเจ้าของเรา เพื่อป้องกันการเยาะเย้ยของประชาชาติ ซึ่งเป็นศัตรูของเราไม่ใช่หรือ นอกจากนั้นข้าพเจ้ากับพี่น้องของข้าพเจ้า และคนรับใช้ของข้าพเจ้า ยังให้เขายืมเงินและยืมข้าวด้วย ขอให้เราเลิกการให้ยืมโดยคิดดอกเบี้ยนั้นเสียเถิด ในวันนี้ขอจงคืนไร่นาสวนองุ่นสวนมะกอกเทศและเรือนของเขา และส่วนหนึ่งในร้อยของเงิน ข้าว เหล้าองุ่นใหม่และน้ำมันใหม่ ซึ่งท่านได้รีดเอาเป็นดอกเบี้ยจากพวกเขาเสีย แล้วพวกเขาพูดว่าเราจะคืนสิ่งเหล่านี้ และจะไม่เรียกร้องสิ่งใดๆจากเขาทั้งหลาย เราจะทำตามที่ท่านพูด และข้าพเจ้าก็เรียกบรรดาปุโรหิตมา และให้รับคำปฏิญาณจากเขาทั้งหลายว่า เขาจะกระทำตามที่เขาสัญญาแล้วนั้น ข้าพเจ้าก็สะบัดชายเสื้อของข้าพเจ้าด้วย และพูดว่า ดังนั้นแหละ ถ้าคนใดไม่ได้กระทำตามสัญญานี้ ขอพระเจ้าทรงสะบัดเขาเสียจากเรือนของเขา และจากทรัพย์สมบัติของเขา ให้เขาถูกสลัดออกแล้วไปตัวเปล่า และชุมนุมชนทั้งปวงกล่าวว่า อาเมน และพวกเขาสรรเสริญพระยะโฮวา แล้วพลไพร่ก็กระทำตามที่เขาสัญญาไว้ วงเล็บ3แบบอย่างที่ดีของนะเฮมยา ข้อ 14 ถึงข้อ 19 ยิ่งกว่านั้นอีกตั้งแต่เวลาที่กษัตริย์แต่งตั้งให้ข้าพเจ้าเป็นผู้ว่าราชการในดินแดนยูดาห์ตั้งแต่ปีที่ 20 จนถึงปีที่ 32 แห่งกษัตริย์อารัธาสัทธา 12 ปีด้วยกันข้าพเจ้าหรือพี่น้องของข้าพเจ้าไม่ได้รับประทานอาหารจากตำแหน่งผู้ว่าราชการ ผู้ว่าราชการคนก่อนๆข้าพเจ้าได้วางภาระหนักไว้บนพลไพร่ นอกเหนือจากเงิน 40 เชเกละแล้วยังเอาอาหารและเหล้าองุ่นไปจากเขา กระทั่งข้าราชการของเขาก็ได้กดขี่พลไพร่ แต่ข้าพเจ้าไม่ได้กระทำเช่นนั้นเพราะความยำเกรงพระเจ้า ข้าพเจ้ายังทำการสร้างกำแพงเสมอ และเราไม่ได้ซื้อไร่นาเลยและคนรับใช้ของข้าพเจ้าทั้งสิ้นก็ชุมนุมกันทำงานที่นั่น ยิ่งกว่านั้นข้าพเจ้ามีคน150คนร่วมสำรับกับข้าพเจ้า คือพวกยิวและผู้ปกครองนอกเหนือจากบรรดาผู้ที่มาอยู่กับพวกเราจากประชาชาติซึ่งอยู่รอบเรา สิ่งที่เตรียมไว้ในวันหนึ่งๆมีโค1ตัวและแกะที่คัดเลือกแล้ว6ตัว เป็ดไก่เขาก็จัดไว้ให้ข้าพเจ้าด้วย ยังมีเหล้าองุ่นมากมายในทุกๆ10วันแม้จะมากอย่างนี้ข้าพเจ้าก็ไม่ได้เรียกร้องเอาส่วนอาหารจากตำแหน่งผู้ว่าราชการเพราะว่าการปรนนิบัตินั้นหนักสำหรับพลไพร่เหล่านี้อยู่แล้ว โอ้พระเจ้าของข้าพเจ้าขอทรงระลึกถึงสิ่งสารพัดที่ข้าพเจ้าได้ทำเพื่อพลไพร่เหล่านี้ให้เกิดผลดีเถิด